สวัสดีค่ะผู้ชม channel ของเนวจะเกมสกูลมิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำลูกบอลเป็น ไอตัวนี้ กันไปยืมกันเลย นี่นะคะเราจะขึ้นไปนั้นเอ้ยขึ้นไปก็คือยาวมาก ขึ้นไปดูขึ้นไปดู ขึ้นไปดูสักหน่อย เว้ย ไมโครเวฟขึ้นไปดู โอ้คือใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ยสุดเลย เป็นเด็กโอ้สุดแต่ไปไม่ถึงหรอก โอ้ยไปไม่ถึงเลย เออ ไปไม่ถึงอ่ะคือตอนตอนนี้ ว้าย ปั้นมีสาวมาปั้น คำสำ ดีแล้วที่เรามาถึงที่นี่ มีแต่ปั้น ปั้นปั้นโอ้ยมีเงินด้วยมีเงินเราจะไปเอาเงินจะไปเอาเงิน จะไปจะไปจะไป อู้ทีละ ข้าพเจ้า ดีเลย ดีที่สุดดีจากว่าที่เรารอดมาได้ ดีที่สุดดีจากว่าที่เรารอดมาได้สุด ในที่สุดก็รอดมาได้ อืม สักครู่สักแค่ อ้าเร็วมากทุกคนช่วยเราด้วยเร็วมาก ว้าตอนนี้ผอ.ก็ไปนั้นแล้วว้าว ว้าวเราต้องหนีจากมานั้นให้ได้ อย่า ได้ เออไม่หรอกเราจะไม่ยอมไปในนั้นแน่นอนฉันจะไม่ยอม อืมฉันจะไม่ยอมไป สักครู่ว่าว่าฉันจะว่ายน้ำยังไงเนี่ยฉันว่ายน้ำไม่เป็น วาย ว้าว เย้ ท่วมจนมาถึงนี่ อืมเราจะหนีมาได้ไหมเนี่ย อุ้ยเด็กวิ่งเร็วอืม ว้าว เฮ้ย เจอเจอฉันแน่ เฮ้ย ไม่รอด เธอใหญ่กว่ากันกับฉันนะ เฮ้ยทำไมเจ้าของไม่ปิววะ กาลาครั้งหนึ่งมันเจ็บ นี่ชื่อว่าฉัน ฉันติดได้นี้แน่ใครจะมาช่วยฉันและเธอ เธอครับไม่มีใครมาช่วยฉันเดินไปเอง แล้วก็ มาถึง นี่นี่นี่มันลึกแค่ไหนฉันบอกแต่เธอไม่เชื่อ นี่ทะลุมาถึงตัวนี้เลยไหมอ่ะ ฉันกลัวจริงๆโอ้ ไม่เว้นอันนี้ก็อยู่ไกลมากเลยก็มา สู้เลย นี่จะไกลหรือไม่ไกลแล้ว อือหือ โอ้รถนี้มีแต่สีส้ม เอ๊ะ ออกมาได้ไงอะ ไม่ใช่นี้เข้าไม่ได้แล้ว แค่นี้ทะลุมาไหม เหี่ยวเหี่ยว แม่ก็จะรู้จะ เลย จะรอด แค่นั้น น่าไปที่นี่ไปที่นี่ โอ้ย นี่น้องคนเดี๋ยวรอดมาได้แล้ว เข้ามาที่โรงเรียนแล้ว ชั้นนี้ก็ไม่ขึ้นได้นะคน คนชั้นนี้ขึ้นไม่ได้ แล้วก็ท่วมโรงเรียนไป ที่นี่ไกลที่สุดในจักรวาล อืม ก็อยู่แถวแถวโรงเรียนนะ ที่นี่จะไกลปะ ไว้ที่นี่ไกลก็ไม่เว้น อ้า อ้า ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ ถึงว่าตัวเองติดในนี้เลยนะ ชั้นสามโอ้ชั้นสาม เฮ้ยชั้นสามแล้วลอกขึ้นโอ้ สงสัยผีทำร้ายเราไม่ได้แล้วล่ะไม่เป็นแบบนั้น ไม่เป็นแบบนั้น โอ้ เดี๋ยวรอนะ โอ้ยผมใส่บัส หิวหิว ว้าวว้าวว้าว แล้วเด็กคนนั้นน่ะ หิวหิว ไปไม่ได้ เออฉันไปไม่ได้ ถอยคำว่ารับไม่ใช่ฮิวานจา ไม่ได้สาวาภายในจักจักวายันไม่ถึง จักวาเพียงวิสไตล์นั่น นี่ ท่วม พี่คะขอเล่นด้วย คาลาเม ลาลาแล้วก็ไปที่หนึ่ง ไปมามา คากาแฟ คาแคบกาแฟแฟคา กาแฟ คาแคบกาแฟแคกาแฟกาแฟกาแฟ ชาชาชาไอ้ย ตกใจ ถอยคำว่ารับไม่ใช่มันจะ ไม่ได้สาวาภายเดินจักจักว่าคำสัญญา จักจักว่าเพียงไม่สไตล์เมนจะได้ว่าที่สวัสดิ์อยู่เฮสโตตา จากคำลือโลท้าไม่ได้โบราณโบราณซ้อมมันในพา อืมโผตรงนี้ น่ากลัวมาก จากคำลือโลท้าไม่ได้โบราณโบราณ ซ้อมมันเดินทาน อ่ะว้าย ว้าย น่ากลัว ไปไม่ได้วิ่งเลย วิ่งออกไปจากตรงนี้ไม่ได้หรอก แค่นี้วิ่งออกไปไม่ได้ โอ้เก้านาทีแล้วเราจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์กดไลค์ไม่พลาดคลิปจากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับก่อนบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันหน้านะ แต่ก็พูดมาตรงนี้ ไปไม่ได้เพราะฉันนี่แหละ ให้ไปก็ได้ เอาไปไม่ได้ ฉันจะไม่มอง ไม่เข้าไปอ่ะ วิ่งอยู่นั่นไม่เข้าไปเอง ว้า ต้องขอเข้าไปเล่นด้วย บาย